สวัสดีค่ะ เอยจาก AHOC NEWS วันนี้เอยจะพาไปแนะนำศูนย์ปฏิบัติการความมั่นคงแห่งสุขภาพ หรือ AHOC นั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากไปชมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ
โรงเรียนวัดประชาระบือธรรม มีพื้นที่ที่ล้อมรอบด้วยหน่วยงานทหาร เช่น กรมทมรอ กรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ และกรมการทหารสื่อสาร ลักษณะของทหารเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็ง อดทน และมีระเบียบวินัย ซึ่งเป็นลักษณะเด่นที่เราได้นำมาเป็นแนวปฏิบัติในการจัดกิจกรรมในโครงการศูนย์ปฏิบัติการความมั่นคงแห่งสุขภาพ Army Healthy Operation Center AHOC จากการจัดกิจกรรมต่างๆ ทำให้นักเรียนเกิดการอ่าน ปรับ ขยับเปลี่ยน จนมีพฤติกรรม 3 อ อาหารดี ออกกำลังกายเป็นประจำ อารมณ์ร่าเริงแจ่มใส ความเป็นมาของโครงการ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอยจาก AHOC NEWS วันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ในฐานะที่ท่านดำรงตำแหน่ง ผู้บังคับบัญชาการ กองร้อย AHOC โรงเรียนประชาระบือธรรม ช่วยเล่าความเป็นมาของโครงการศูนย์ปฏิบัติการความมั่นคงแห่งสุขภาพ ว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ครับ โครงการศูนย์ปฏิบัติการความมั่นคงแห่งสุขภาพนะครับ หรือเรียกย่อๆว่า AHOC นะครับ เดิมทีก็เป็นโครงการที่ส่งเสริมด้านสุขภาพ ของเด็กๆเราเองนี่แหละ แต่ว่าทางโรงเรียนนั้นได้จัดมาในธีมของทหาร ทำไมถึงใช้รูปแบบของทหารเข้ามาในโครงการเพื่อเป็นรูปแบบในการส่งเสริมสุขภาพของเด็กๆ เพราะว่ารอบๆโรงเรียนเราเนี้ยก็จะมีหน่วยงานทหารหลายหน่วยงานเลยนะครับ โดยบริบทของเราก็คือใกล้เคียงหน่วยงานทหาร แล้วก็ กิจกรรมของทหารนั้นสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในการทำกิจกรรม เพื่อส่งเสริมสุขภาพ ส่งเสริมการออกกำลังกายของเด็กๆนะครับ ส่งเสริมพัฒนาการอารมณ์ของเด็กๆ ได้เป็นอย่างดีครับ
ต้องขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาการกองร้อย AHOC โรงเรียนประชาระบือธรรม ที่ให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมหลักของโครงการศูนย์ปฏิบัติการความมั่นคงแห่งสุขภาพ ยูนิต 1 หน่วยยุทธการ ยูนิต 2 หน่วยพลาธิการ ยูนิต 3 หน่วยปฏิบัติการพิเศษ และยูนิต 4 หน่วยยุทธบริการ ยูนิตที่ 1 มีการจัดเสวนาเรื่องปฏิวัติความอ้วนใส่ใจสุขภาพ ยูนิตที่ 2 มีการจัดแข่งขัน Army Chef ยูนิตที่ 3 มีการเต้นออกกำลังกาย ยูนิตที่ 4 นักเรียนสนุกสนานกับการเล่นเกมออนไลน์
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ๋ยจาก AHOC NEWS วันนี้จะมาสัมภาษณ์คุณครูที่มีส่วนร่วมในโครงการศูนย์ปฏิบัติการความมั่นคงแห่งสุขภาพ คุณครูมีส่วนร่วมในโครงการนี้อย่างไรบ้างคะ
อ๋อค่ะ คุณครูมีโครงการมีส่วนร่วมในโครงการของศูนย์ปฏิบัติการความมั่นคงแห่งสุขภาพนะคะ ใน unit ที่1หรือยุทธการที่1ก็คือ Army Strategy นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้ความรู้ประชาสัมพันธ์รณรงค์นะคะ อันดับแรกคือการประชุม นะคะ คณะครูบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียนกลุ่มเป้าหมายนะคะ ให้มีความรู้ความเข้าใจของโครงการนี้ เพื่อที่จะได้รู้วัตถุประสงค์นะคะ แล้วก็จัดกิจกรรมไปในทางทิศทางเดียวกัน
ผู้กองมีส่วนช่วยเหลืออย่างไรกับโครงการศูนย์ปฏิบัติการความมั่นคงแห่งสุขภาพ
ก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจ ที่เยาวชน และนักเรียนได้ มีกิจกรรมร่วมกับทางกองทัพ ซึ่งทางกองทัพเอง ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะ มีโครงการร่วมกับทางสถานศึกษาและเยาวชน ก็ได้มีโครงการกำลังพลสำรอง และ ทางกรมการทหาร ที่มีโครงการ MOU ร่วมกับสถานศึกษาต่างๆทั่วประเทศ
คุณได้รับความรู้อะไรจากโครงการนี้บ้างคะ
ได้รับความรู้เรื่องอาหารโซนหลากสีไฟจราจรค่ะ และได้ปรับเปลี่ยนมาทานอาหารโซนสีเขียวมากขึ้นค่ะ และได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ พวกเราดีใจและสนุกสนานที่ได้ร่วมกิจกรรมกับคุณครูค่ะ และตอนนี้พวกเราได้รับบทบาทเป็นแกนนำ กลุ่มเป้าหมาย และมีหน้าที่ตัดต่อและอีกมากมายค่ะ หน้าที่เหล่านี้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและในอนาคตได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากการปฏิบัติงานของศูนย์ปฏิบัติการความมั่นคงแห่งสุขภาพ จะเห็นได้ว่าทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการร่วมมือร่วมใจ เพื่อขับเคลื่อนให้นักเรียนมีพฤติกรรมในการเลือกรับประทานอาหาร ลดหวานมันเค็ม เพิ่มผักผลไม้ ออกกำลังกายเป็นประจำ และมีอารมณ์ที่แจ่มใส รายงานข่าวจาก AHOC NEWS หวังว่าการดำเนินงานของโครงการจะเกิด ประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียนสำหรับวันนี้เอยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ